สบายดีสบายดีทุกทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีวันสุขเมืองลาวเนาะเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้พอดีผ่านมาเบิ่ง เบิ่งไร่เนาะอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> นี่มาเบิ่งไร่ข้าวนะ พอดีเลยแวะมา ให้ทุกคนเบิ่งเนาะอันนี้มาเบิ่ง พาทุกคนมาเบิ่งต้นงาเนาะนี่ต้นงานะ ไปเบิ่งไปชมกันเนาะต้นงา ปลูกอยู่ไร่ของน้องสีเอง นี่เนาะมาเบิ่งต้นมาเบิ่งไร่ข้าวเนาะ พอดีปลูกต้นงาเดี๋ยวนี้กำลังลอกลอกแล้วก็มากพร้อม เอาให้ทุกคนเบิ่งต้นงา ปลูกเองเนาะปลูกเองอยู่ไร่ กำลังลอกงามงามเลยทุกคน นี่เนาะ ที่เป็นเม็ดงาเนาะต้นงาเม็ดนึง <laughs> แม่นเม็ดเนาะมากมันเนาะ อยู่ทางในมันจะมีเม็ด กำลังลอกงามงาม ก็ปลูกหลายอยู่เด้ทุกคนเนาะนี่นี่แม่นหมดต้นงาหมดเนาะ ต้นงาอยู่แถวอ้อมข้าง อยู่ทางในนี่ก็สิเป็นข้าวเนาะไร่ข้าว ก็เดี๋ยวนี้กำลังใกล้สิท้อฮวงเนาะกำลังเป็นต้นรัง กำลังเติบโตว่าซั่นซะ เนาะ เบิ่งเม็ดงาเนาะ นี่กำลังลอกเนาะ นี่จะเป็นเม็ดเป็นต้น นี่มากเนาะมากเม็ดงา เนาะ กันมากหลายอยู่เด้ทุกคน ก็ปลูกหลายพอสมควรเนาะ สิให้เบิ่ง ทางในมันจะเป็นเม็ด แต่ว่าทันแก่เนาะ เม็ดงาเนาะ นี่ปลูกเอง นี่ เป็นเม็ดประมาณจั่งซี้เนาะ ถ้าเบิ่งเนาะตอนที่มาเก็บเกี่ยวมันสิได้หลายบ่ หลายอยู่เนาะอยู่อ้อมข้าง ฮ้อนหลายพี่น้องแดดส่องต้นงาเนาะ ชมธรรมชาติ <laughs> ชมอ่าต้นหญ้านำกันเนาะ โอเคเนาะคลิปนี้เอาคลิปสั้นๆให้ทุกคนเบิ่งผ่านๆเนาะ แล้วก็ถ้าเบิ่งตอนที่เก็บเกี่ยวเนาะมันจะได้หลายบ่เนาะ ขอบใจขอบใจทุกๆท่านเนาะที่เข้ามารับชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกเนาะ รอท่าตอนเก็บเกี่ยวว่ามันสิได้ผลดีบ่เนาะ